สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน เรา
ทีนี้นิดหนึ่งก็คือก่อนที่จะจบ
สุขสำราญ ชมสวนงาม
ก็อยากจะพูดเรื่อง ปัญหาในสังคมไทยแล้วก็สังคมทั่วโลกตอนนี้ก็คือการกล่าวร้ายป้ายสี การใส่ร้ายป้ายสี การ ตำหนิติฉินนินทาในสังคม ไม่ว่าสังคมไทยสังคมฝรั่งใกล้เคียงกัน พระพุทธองค์ตรัสว่ากรรมติฉินนินทา จะมีผลส่วนดีเท่านั้นสำหรับผู้มีสติปัญญาพิจารณาอย่างรอบคอบ อาตมาจะพูดให้ฟังว่าทำไม กรรมใส่ร้ายป้ายสีกรรมติฉินนินทามีส่วนดีเท่านั้น ถ้ามีคนมานินทาตำหนิเรา ถ้าเรื่องนั้นเป็นความจริง เขามาชี้ขุมทรัพย์ให้เรา ได้ปรับปรุงตัวเองใช่ไหมอย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดอย่าไป รำคาญ เป็นโอกาสให้เราได้มองตัวเองเป็นกระจกให้เรา บางทีเรามองตัวเองเนี่ยเรามองไม่พบ เราหาไม่เจอแต่ถ้าคนอื่นไอ้คนอื่นมาหาไอ้คนอื่นมาชี้เนี่ย มันง่าย ดังนั้นต้องบอกขอบคุณมาก ที่คุณมาติ ที่คุณมาแนะนำตักเตือน คำติฉินนินทาคำแนะนำตักเตือนของคุณเนี่ยมีคุณค่ามาก เอาอย่างนี้ละกัน สมมติว่าคำติฉินนินทาการ ใส่ร้ายป้ายสีนั้นไม่เป็นความจริง ถ้าเราสามารถอดทนต่อสิ่งเหล่านั้นได้เราเป็นผู้ชนะ ความเข้มแข็งของเราที่เคยมีเนี่ยมันจะมีเพิ่มเป็นทวีคูณขึ้น เห็นไหม มีแต่ส่วนดีดังนั้นเวลามีใครมากล่าวร้ายมีใครมาตำหนิเราทำให้เราไม่สบายใจน้อยใจอะไรก็แล้วแต่อย่าไปน้อยใจ คนไทยนี่ ฝรั่งนี่มักจะโกรธ แต่คนไทยมักจะน้อยใจ นี่คือความแตกต่างทางด้านอารมณ์ คนไทยนี่มักจะน้อยใจน้อยใจนิดหน่อยแล้วก็ไม่คุยกันหลายปีเลย แล้วก็บางคนก็ไม่เผาผีกันด้วย จริงๆน้อยใจนิดเดียวนี่เรื่องน้อยใจนิดเดียวเนี่ย ขนาดไม่เผาผีไม่เผาศพ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น อะไรจะขนาดหนาด โยมลองคิดดูว่า แค่เรื่องน้อยใจนี่อย่าทำให้จิตใจของเรานี่ตกต่ำโดยเด็ดขาด คนที่สามารถอดทนในสิ่งที่คนอื่นอดทนไม่ได้ คือผู้ชนะ โยมจำไว้เลยว่า คนที่อดทนในสิ่งที่คนอื่นอดทนไม่ได้คือผู้ชนะ อาตมาอยู่รัสเซียลำบากมากอดมื้อกินมื้อ เขาบอกว่าเมืองไทยนี่เป็นสวรรค์ของพระ ตื่นเช้าขึ้นมา บางทีหน้าก็ยังไม่ได้ล้างเลยถือบาตรไปหนึ่งใบ ข้าวก็เต็มบาตรแล้ว อาหารก็เต็มย่าม หน้ายังไม่ได้ล้างเลยถือบาตร ฟันก็ไม่ได้แปรงพระองค์บางรูปนะออกบิณฑบาต เดินสงบเสงี่ยมโยมอย่าคิดนะว่าพระองค์นี้ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ อาตมาเป็นพระอาตมารู้ดีเพราะว่าบางทีก็ทำอย่างนั้น <laughs> ทำบ่อยทำบ่อย บางทียายลูกศิษย์ไง ลูกศิษย์ตื่นขึ้นมาตอนตีสี่นั่งสมาธิสวดมนต์ออกไปบิณฑบาต แล้วอายว่าถ้าอาจารย์ไม่บิณฑบาตลูกศิษย์มาบิณฑบาตให้ฉันเนี่ยอายก็เลยรีบยังไม่ได้ล้างหน้าเลยเมื่อวานซืนเนี่ย จับบาตรแล้วก็เดินไปบิณฑบาตกลับมา ได้สองถุง แต่ก็ดีใจว่าอาจารย์วันนี้บิณฑบาต อายลูกศิษย์ เขาบอกว่าเมืองไทยนี่เป็นสวรรค์ของพระ ใช่ไหม
ใช่
เมืองไทยนี่เป็นสวรรค์ของพระทำให้บางทีเนี่ยทำให้พระนี่เกิดความประมาท แล้วก็ อยู่รัสเซียอยู่ลำบากมากอดมื้อกินมื้อ ต้องไป อาศัยพวกนักศึกษาจากแอฟริกา นักศึกษาจากจีนนักศึกษาจากญี่ปุ่นเนี่ยไปขอเขาฉันนะโยมลองคิดดู แล้วก็เรียนจบมาได้แล้วก็ไม่ใส่รองเท้าไม่ใส่เสื้อกันหนาวหลายปีมาก แล้วก็อดทน วัดชลประทานเป็นวัดที่มีเงินในบัญชีเนี่ยอาตมาบอกได้เลยว่า หลายล้าน หลวงพ่อปัญญาโยมเชื่อไหมว่าอาตมาไปเรียน หลวงพ่อปัญญาช่วยกี่หมื่นเหรียญ โยมลองเดาดู 20,000 เหรียญ ถึงไหม ไม่ถึงอะ10,000 เหรียญก็ไม่ถึง อย่าว่าแต่1 เหรียญเลยแม้แต่บาทเดียวหลวงพ่อก็ไม่ช่วย กลับมาบอก คุณเรียนจบมาแล้ว เรียนจบมาแล้วก็มาเป็นผู้รับเหมา บอกรับเหมาอะไรหลวงพ่อเหมาไปเลยว่าชาตินี้บวชไม่สึก หลวงพ่อนี่มีมุก บอกตอนผมไปเรียน10 ปีหลวงพ่อไม่ช่วยแม้แต่บาทเดียว ถ้าหลวงพ่อช่วย คุณจะมีความภูมิใจไหมว่าคุณต่อสู้มาด้วยความยากลำบาก คุณจะมีความอดทนถึงขนาดนี้ไหม บอกก็ คงจะไม่ถึงนะครับหลวงพ่อแต่น่าจะช่วยสักนิดหนึ่ง ท่านก็เลยบอก จะเอาไหม ท่านก็หยิบไม้เท้าเคาะกระบาลป๊อก บอกได้แล้วหนึ่งป๊อก ก็ท่านก็ ทีนี้ ชีวิตของคนเนี่ยมันสั้นมาก อาตมาจำได้ว่าเมื่อ26 ปีที่แล้วเป็นเด็กวัด เป็นเด็กวัดตัวเล็กๆเป็นลูกชาวนา เติบโตกลางทุ่งนาที่จังหวัดพัทลุง แล้วก็หลังจากนั้นป.5 ป.6 ก็มาเป็นเด็กวัด เมื่อเรียนจบป.6 ก็มาบวชมาบรรพชาเป็นสามเณร แล้วก็ เรียนจบชั้นสูงสุด อาตมาตั้งใจว่าเรียนจบด็อกเตอร์เมื่อไหร่น่าจะสึกนะ เรียนจบสูงสูงสึกไปสอบกระทรวงต่างประเทศ ไปสอบ UN ก็ได้ หรือไม่ก็ไปเป็น อาจารย์สอนมหาวิทยาลัยเป็นนักธุรกิจแล้วก็ไปสมัครสส นี่สูตรคนใต้เลยเนี่ยสมัครสสเนี่ย แล้วก็ต้องลงพรรคประชาธิปัตย์ โอ้ แล้วก็ต้องกลับเมืองไทยแล้วก็ต้องไปตีสนิทกับคุณชวนหลีกภัยเพราะว่าเข้าวัดชลประทานบ่อยๆนอนอยู่ที่หอพักที่รัสเซียนอนจินตนาการ แล้วก็จะหาแฟนสวยๆขาวๆ ฐานะดีๆเพราะว่าไม่ต้องสร้างฐานะเอง สักคนหนึ่ง สักพักหนึ่งก็จะหาคนที่สอง ผ่านไปสักพักหนึ่งคนที่สาม จินตนาการไปเรื่อย นี่ความคิดของพระหนุ่มตอนนั้นตอนอายุ20กว่า พอเรียนกลับมาความคิดมันเปลี่ยนไปหมดเลย เรียนกลับมานี่สัปดาห์แรกอาตมาลงไปอยู่สวนโมก มีความสุขที่สุดเลยบอกว่า เราไปอยู่กรุงเทพนี่10 กว่าปีก่อนไปอยู่เมืองนอก ไปอยู่เมืองนอกก็10 กว่าปี แต่มีความสุขอีกครั้งหนึ่งตอนที่ไปอยู่สวนโมก วัดที่เราเติบโตมาตั้งแต่เป็นเด็ก การกลับไปสู่ธรรมชาติการกลับไปสู่จุดดั้งเดิม ของชีวิตเนี่ยก็คือความสุข การเข้าใจตัวเองถือว่าเป็นความสุขสูงสุด คนที่ไม่เข้าใจตัวเองเนี่ยจะหาความสุขในชีวิตไม่ได้ พูดมากไม่ได้เพราะว่าคุณแม่นั่งรอ
นั่ง
<laughs> คุณแม่นี่เป็นคนที่ให้กำลังใจอาตมามาก แม้ว่า จะไม่ได้ ไม่ได้พูดคุยบ่อยนักก็คือตอนก่อนที่จะไปต่างประเทศเนี่ยก็มาตัดสินใจไปรัสเซียที่นี่ ตัดสินใจไปเรียนรัสเซียที่นี่นะ ตอนนั้นได้รับทุนแล้วก็มาตัดสินใจตอนนั้นอาจารย์สันติกโรขึ้นมาจากสวนโมกเป็นฝรั่งตอนนี้สึกไปแล้ว บอกว่าอาจารย์ผมหนักใจมากเลยไม่รู้จะไปเรียนประเทศไหน หลวงพ่อบอกให้ผมไปเรียนที่รัสเซีย ผมหนักใจมากเลยมามามา อาจารย์สันติกโรก็เรียกมาให้มาคุยที่นี่ก็เลยมาคุยที่นี่แล้วอาจารย์สันติกโรแทนที่บอกว่าคุณไปอยู่อังกฤษนะคุณไปอยู่ออสเตรเลียอาจารย์สันติกโรก็บอกว่าที่หลวงพ่อบอกว่าคุณไปอยู่รัสเซียถูกแล้ว แล้วก็ให้พ็อกเก็ตมันนี่บอกว่า อาจารย์จะส่งไปให้เดือนละประมาณ500เหรียญ ไปอยู่10 ปีแกให้500เหรียญเดียวอะ แกลืมไปเลย บอกว่า ก็เดือนละ500เหรียญก็เดือนเดียวอะ500เหรียญเดียว แล้วก็หลังจากนั้นแกก็หายไปเลย แต่ก็ แล้วก็ตอนที่ตัดสินใจสร้างวัดก็ที่นี่อีก เรียนจบมาแล้วมาตัดสินใจสร้างวัดที่นี่ ดังนั้น คุณแม่ก็เลยมีอาตมามีความผูกพันกับที่นี่มากพอสมควร แล้วก็ สังคมไทยถ้ามีคนอย่างคุณแม่เนี่ย สัก10 คนเนี่ยสังคมไทยเยาวชนไทยเนี่ย คุณธรรมจริยธรรมจะสูงกว่านี้มาก โยมเชื่อไหม10 คน มีคนอย่างอาตมาสัก100 คน ก็ยังสู้คุณแม่คนเดียวไม่ได้ เชื่อสิ เพราะคุณแม่เป็นผู้หญิงอะ แม่นี่ยิ่งใหญ่กว่าพ่อ อาตมา มีคติอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า เวลาโยมแม่มาวัดเนี่ยโยมแม่จะนั่งที่พื้นทราย ที่วัดที่พัทลุงโยมแม่จะมานั่งที่พื้นทรายแล้วก็กราบลงที่เท้าลูก3 ครั้ง อาตมานี่อยากจะร้องไห้อย่างเลยกุมกำมับทุกที เพราะว่าอาตมารู้ว่าคุณธรรมของแม่เนี่ย สูงส่งมาก แต่ว่าผ้าเหลืองของพระพุทธเจ้าก็ยิ่งใหญ่ อาตมาร้องไห้บางครั้งเนี่ยน้ำตาจะไหลอีกแล้ว เหมือนหลวงพ่อปัญญา เทศทีไรน้ำตาไหลทุกที หลวงพ่อเวลาแกเล่าเรื่องอดีตแกจะร้องไห้ อาตมาลูกศิษย์ก็ต้องร้องตามเลย บางทีเทศไปร้องไป ขึ้นเทศศาลาก็ไม่ยอมให้เทศแล้วเพราะดร.ชาตรีเทศทีไรร้องไห้ทุกที ดังนั้นเวลาโยมแม่มาวัดเนี่ยโยมแม่จะกราบที่เท้าเนี่ยใกล้ๆปลายเท้าเนี่ย อาตมาน้ำตาไหล เพราะว่าอาตมารู้ว่าความเป็นแม่นี่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก อาตมาบอกได้เลยว่าถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเนี่ย อาตมาจะกราบแม่คนแรก แต่ด้วยความรักแม่โยมแม่เสียตอนที่อาตมาเรียนปริญญาโทอยู่แล้วก็ รู้ด้วยจิตนะเพราะว่าเป็นคนที่เรียนสมาธิมากฝึกสมาธิมากรู้ด้วยจิตว่าไม่มีใครโทรไปบอกแม่สั่งเขียนพินัยกรรมห้ามโทรไปบอกลูกชายที่เรียนอยู่ที่ต่างประเทศ ว่าแม่กำลังจะเสียชีวิต แล้วงานศพก็ไม่ต้องบอกด้วยเพราะลูกกำลังจะจบ แล้วก็จะเป็นกังวล รู้ด้วยจิตโทรมาร้องไห้บอกพี่ชายบอกว่าแม่เสีย3 วันแล้วทำไมไม่โทรมาบอก นี่คือความรักของแม่มันสามารถรับรู้ได้ แล้วก็ตัดสินใจตั้งแต่วันนั้นเลยว่า เรียนจบแล้วจะไม่สึกแล้วก็จะบวชถวายชีวิตให้กับคุณแม่ อาตมาอยากถามโยมว่า มีกี่ครั้งที่เราทำให้คุณแม่เสียใจ มีกี่ครั้งที่เราทำให้คุณแม่น้ำตาตก มีกี่ครั้ง ที่เราทำให้คุณแม่น้อยใจ มีกี่ครั้ง ที่เราทำให้คุณแม่ ต้องมานั่งแอบร้องไห้โดยที่ไม่ให้ ลูกสาวลูกชายรู้ นี่คือความยิ่งใหญ่ของคุณแม่จริง หลายครั้งที่คุณแม่ร้องไห้โดยที่ลูกชายไม่เคยรู้เลยว่าคุณแม่ร้องไห้ มีอยู่หลายครั้งที่ลูกสาวดื้อดึง ไม่เชื่อฟัง คุณแม่สั่งสอนเท่าไหร่ก็ไม่เชื่อฟังคุณแม่ต้องไปแอบร้องไห้ มีกี่ครั้ง แล้วคุณแม่บอกไหมว่าคุณแม่เพิ่งไปแอบร้องไห้มาลูก <laughs> มาร้องไห้อีกทีว่าไปแอบร้องไห้มา คุณแม่ไม่เคยแสดงอาการแบบนั้นสิ่งเหล่านั้นให้ลูกดูเลย นี่คือความยิ่งใหญ่ของคุณแม่ วันนี้เรากลับ ถ้าคนไหนกลับบ้านเนี่ยถ้ายังมีคุณแม่อยู่เนี่ยไปกราบขอโทษคุณแม่ซะ ไปกราบขอโทษคุณพ่อซะ มีหลายคนโดยเฉพาะฝรั่งเนี่ยเขาจะ ลูกศิษย์ที่มาครึ่งหนึ่งที่รัสเซียเนี่ยเขาจะเกลียดคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าฝรั่งนี่ ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า biological mother biological parents ก็คือ พอท้องเสร็จปุ๊บเนี่ย ผู้หญิงก็อยากได้เฉพาะลูก ผู้หญิงฝรั่งอยากได้เฉพาะลูกอย่างเดียวสามีไม่อยากได้ ผู้ชายก็คิดว่าอยากมีลูกเหมือนกันแต่ไม่อยากจะเลี้ยง นี่คือความลงตัวของสังคมฝรั่ง ผู้หญิงอยากมีลูกโดยไม่อยากมีสามี ผู้ชายก็อยากมีภรรยาแล้วก็มีลูก โดยไม่ต้องมีครอบครัว นี่คือจุดอ่อนของสังคมจุดอ่อนของสังคมฝรั่ง พอทีนี้ลูกโตขึ้นมา เป็นเด็กที่มีปัญหาเกลียดพ่อเกลียดแม่ถ้าอยู่กับคุณพ่อเด็กจะเกลียดคุณแม่ ถ้าอยู่กับคุณแม่เด็กจะเกลียดคุณพ่อ ทีนี้จะทำอย่างไรล่ะ อาตมาก็พยายามสอนว่าเขาบอกว่าทำไมก็ต้องไปโทรศัพท์ไปหาคุณพ่อคุณแม่ต้องไปเยี่ยม คุณรู้ไหมว่าคุณพ่อของคุณอยู่ที่ไหนรู้ คุณเคยไปหาไหมไม่ไปอ่ะ ไม่เคยช่วยเหลือแม้แต่บาทเดียวแม้แต่รูเบิลเดียวตอนที่เรียนหนังสือ บอกเขาบอกว่าคุณต้องไปเยี่ยมเขา ชีวิตเลือดเนื้อของคุณถ้าไม่มีคุณพ่อเนี่ย จะเป็นคุณนาตาลีขึ้นมาได้ไหม จะมี เป็นคุณอนาสตาเซียขึ้นมาได้ไหม จะมีคุณโซเฟียขึ้นมาได้ไหม จะมีคุณ ชราโปวาขึ้นมาได้ไหม จะมีคุณกุรนิโกวาขึ้นมาได้ไหมไม่มีหรอก ดังนั้นคุณเนี่ยต้องไปหาคุณพ่อคุณแม่ ไปกราบขอโทษ และหลายคนลูกศิษย์ หลายร้อยคนที่ยอมเข้าไปขอโทษคุณพ่อคุณแม่ ที่ไม่คบกันมาไม่เคยติดต่อกันมาประมาณ 20-30 ปีเนี่ยเขาก็กลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ครั้งหนึ่ง สังคมไทยกำลังจะเป็นแบบนั้น เรากำลังสังคมไทยเป็นสังคมเลียนแบบ อย่าไปเลียนแบบอะไรไม่ดี ตอนนี้ฝรั่งกำลังมาเลียนแบบพุทธศาสนาที่ประเทศไทย อะไรดีๆที่เมืองไทยเนี่ยฝรั่งดึงไปไว้ที่ตัวเองหมดเลย พุทธศาสนาความสุภาพอ่อนโยน อะไรต่างๆเนี่ย ปรัชญาตะวันออก ปรัชญาพุทธศาสนาปรัชญาเต๋าปรัชญาขงจื้อ คนก็สนใจมากโยคะ ฝรั่งก็สนใจมากตอนนี้อาชีพที่ร่ำรวยที่สุด ในประเทศรัสเซียก็คืออาจารย์สอนโยคะ คนไทยเคยสนใจไหมเรื่องโยคะ
น้อย
ตอนนี้ฝรั่งเขาสอนสมาธิเขาคิดเป็นคอร์ส หนึ่ง3 วันวันละ100 เหรียญ มานั่งไม่ให้พูดอะไร ไอ้กินไอ้รับประทานวันละหนึ่งมื้อ เดินเร็วก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้แถมยังเก็บเงินอีกวันละ100 เหรียญ มันโง่จริงๆอาตมาเคยคิดอย่างนั้น นี่ลูกเคยคิดอย่างนั้นจริงๆว่าเอ๊ะฝรั่งเนี่ย เขาฉลาดหรือเขาโง่นะเขาหลอก
หลอกง่าย
แต่คนไทยเนี่ยฝรั่งก็เห็นสมาธิเป็น business ตอนนี้คนไทยกำลังมีใครกี่คนบ้างที่สนใจสมาธิจริงๆ เห็นคุณค่าของจิตที่สงบ จิตที่เย็น จิตที่ว่าง วุ่นวายไปหมดเลย วันนี้จะโทรไปหากิ๊กกี่คนนะ กิ๊กหนึ่งกิ๊กสองกิ๊กสามบางคนมี3กิ๊ก อาตมารู้จักกิ๊กเดียวกิกะไบต์ มีคุณค่ามากที่สุดเลย เพราะว่าไปไหนมาไหนก็พกคอมพิวเตอร์ไปด้วยถ้าไม่มีกิกะไบต์นี่แย่เลย แต่กิ๊กสาวๆนี่ไม่มีโชคดีหน่อย โชคดีที่เกิดมาหน้าตาไม่ดี ก็เลยตัดสินใจบวชตลอดชีวิต แล้วก็จริงๆแล้วนิยมที่เป็นผู้ชายเนี่ยน้องๆที่เป็นผู้ชายอยากสนับสนุนไอ้บวชเรียน บวชเรียน ถ้ายังไม่บวชเรียนอยากจะให้บวชมากที่สุดเลย1 เดือนก็ยังดี20 วันก็ยังดี15 วันนี่อย่างน้อยที่สุดเลย
อาทิตย์ 15 วันก็ยังดี
อยากจะกราบเนี่ย ถ้าอยากจะกราบให้บวชเลย จริงๆการบวชนี่ถือว่าเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากอยากจะ ให้พวกเด็กวัยรุ่นนี่บวชถ้าเป็นผู้หญิง บวชพระไม่ได้มาหาคุณแม่ คุณแม่จะให้บวชสามเณรีถือศีล10 วัน15 วัน1 เดือน แทนที่ว่าจะไปเดินสยามพารากอนเนี่ยเดินได้ทั้งวัน เดินไปเดินมาแล้ว กระเป๋าก็รีบลงรีบลงรีบลง แต่ตัวนี่อ้วนขึ้นนะ ยิ่งเดินยิ่งอ้วน กระเป๋าก็ยิ่งรีบ คนไหนอยากจะบวชอยากจะศึกษาธรรมะให้มาหาคุณแม่ อย่ามาเพราะถูกบังคับ มาด้วยความสมัครใจ เวลามานี่พาแฟนมาด้วย ถ้าเป็นผู้ชายเวลามาวัดพาแฟนมาด้วย ถ้าเป็นผู้หญิงก็พาแฟนมาด้วย พามาวัด อย่าพาไปไหว้พระเก้าวัด ต้องพาไปวัดที่สงบ ถ้ามาแล้วไม่เจอคุณแม่นั่งเฉยๆนั่งสมาธิ หันหน้าไปทางสระน้ำบ้างทางต้นไม้บ้าง นั่งบนลานหญ้าบ้าง มันจะได้สัมผัสกับธรรมะ ได้สัมผัสกับตัวธรรมชาติ ได้รู้จักตัวเอง ได้รู้จักจิตที่ไม่วุ่นวายไม่วิ่งวุ่น จิตมันวิ่งตลอดเวลาเลย เขาบอกว่าเนี่ยแค่ดีดนิ้วเนี่ย จิตของคนเนี่ยเป็นล้านล้านแสนแสนดวงมันเกิดขึ้น ดังนั้นการที่ว่าพยายามทำจิตให้นิ่ง พยายามรักษาสมดุล ให้เกิดขึ้นในจิต พยายามรักษาจิตให้นิ่งให้เป็นแนวเดียวกันเนี่ยถือว่าเป็นการรักษาจิตให้ใกล้กับธรรมชาติมากที่สุด อาตมาบอกได้เลยว่าเรียนปริญญาเอก3 ใบถ้าไม่ฝึกสมาธิไม่นั่งสมาธินี่ คงจะ ใช้วิธีฆ่าตัวตายเพราะเครียด ตอนนั้นเวลาอาตมารู้สึกว่าตัวเองเครียดอาตมาจะนั่งสมาธิ เขียนจดหมายมาหาอาจารย์อุปัชฌาย์ที่จังหวัดพัทลุงบอกว่าอาจารย์ครับ ผมกำลังจะบ้าครับ เคยไหมมีความรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะบ้า มีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะเป็นบ้า เดินไปแล้วก็ยิ้มแล้วก็รู้สึกว่ากำลังจะเป็นบ้าแล้วนะ กำลังเครียด ถ้าเครียดอีกนิดนึงสงสัยเป็นบ้าแน่เลยมีความรู้สึกอย่างนั้นไหม อาตมาคิดว่าหลายคนคงมีความรู้สึกนี้ พอเครียดมากๆอยากจะบอกตัวเองว่า ฉันกำลังจะเป็นบ้าแล้วนะ เครียด แต่ไม่ถึงขนาดกินเหล้านะเครียดจนกินเหล้าไม่ต้องถึงขนาดนั้น ดังนั้นนี่ตอนนี้นี่มีอยู่สองโรคที่ร้ายแรงก็คือโรคเครียด ถ้าไม่เครียดก็เสื่องซึม มันสุดโต่งทั้งสองด้านเลย เครียดมาก คิดสมองวิ่งตลอดเวลาความรู้สึกมีตลอดเวลาเลย อีกคนหนึ่งเสื่องซึม สบายสบายไม่อยากทำอะไร ไม่อยากจะช่วยเหลือใคร ไม่อยากจะโทรไปหาใคร ไม่อยากจะไปหาคุณพ่อคุณแม่บ้านก็ไม่อยากจะจัดให้มันเรียบร้อย ครัวก็ปล่อยให้มันเหม็น ห้องน้ำก็ปล่อยให้เน่าอย่างนั้นนะ รู้สึกมีความสุขดีกับการได้ดื่มด่ำรสชาติกลิ่นของห้องน้ำ ที่ตัวเองไม่ได้ถูมา3 วันแล้ว ช่างมีความอดทนอะไรอย่างนั้น มีขันติสูงมาก อาตมาเคยเป็นนะโรคเสื่องซึม ซึมไม่อยากทำอะไรสบายสบาย ไม่อยากอ่านหนังสือ ไม่อยากไปสอนหนังสือไม่อยากกวาดขยะ ไม่อยากบิณฑบาต ไม่อยากดูทีวี ไม่อยาก คำว่าไม่อยากเนี่ยมันก็เป็นตัณหาอย่างหนึ่ง ภาษาพระเรียกว่าวิภวตัณหา คำว่าไม่อยากเป็นโน่นเป็นนี่ไม่อยากทำโน่นทำนี่ ภาษาของพระพุทธเจ้าเรียกว่าวิภวตัณหา อยากจะไม่เป็นอะไรเลยอยากจะไม่ทำอะไรเลย ทีนี้บางคนคนที่เครียดมันอยากเป็นอ่ะ อยากได้ดั่งใจอยากเป็นอย่างนั้นอยากเป็นอย่างนี้ทำไมคนนั้นไม่เป็นอย่างนั้นคนนั้นไม่เป็นอย่างนี้ เกิดความโกรธขึ้นมา ความโกรธความเครียดขึ้นมาเห็นอะไรก็รกหูรกตาไปหมด ควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ นี่ก็เรียกว่าภวตัณหา ไอ้เรื่องกามตัณหาไม่ต้องพูดถึงพวกเรามีเยอะอยู่แล้ว ไม่ต้องพูด ดังนั้นการควบคุมกิเลสทั้งสามระดับเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญ พยายามทำจิตของเราให้สงบให้นิ่งธรรมชาติช่วยได้ อาตมาก็ต้อง ขอขอบคุณ คุณแม่ ที่มีความเมตตาต่ออาตมาแล้วก็พระ แล้วก็ชาวรัสเซียที่นับถือพุทธศาสนาแล้วก็กำลังจะ หันมานับถือพุทธศาสนาทุกคน แล้วก็จากประเทศใกล้เคียง แล้วก็นอกจาก ขอขอบคุณคุณแม่แล้วก็อยากจะขอเจริญพรขอบคุณญาติโยมทุกคน ที่ให้การสนับสนุนเสถียรธรรมสถาน ซึ่งเป็น สถานที่ปฏิบัติธรรมที่ยิ่งใหญ่ แห่งหนึ่งของโลก อยากจะประกาศให้ทราบว่าการให้การสนับสนุนช่วยเหลือของญาติโยม เป็นการช่วยเหลือโลก ไม่ใช่ช่วยเหลืออาตมาไม่ใช่ช่วยเหลือพระพุทธศาสนา ไม่ใช่ช่วยเหลือคุณแม่ แม่ชีศันสนีย์ ไม่ใช่ช่วยเหลือเพียง เด็กที่มีปัญหา ไม่ใช่ช่วยเหลือคนที่มีปัญหาแต่ญาติโยมทุกคนกำลังช่วยโลก ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย ก็คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ จงปกปักรักษาให้คุณแม่ และก็ญาติโยมทุกท่าน แล้วก็สัมมณะ แม่ชีทุกรูปที่นี่ มีความสุขมีความเจริญ ในชีวิต มีสุขภาพจิตที่แข็งแกร่ง ปรารถนาสิ่งใดที่ชอบ สิ่งที่ประกอบด้วยธรรมจงสมความปรารถนาทุกประการเทอญ
ขอบพระคุณท่าน
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา 55 กรุงเทพ 10230
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ